ไม่เอานั่ง
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่พ่อกับพ่อใหญ่อ้วนนี่แหละครับมื้อนี้โอ้ยซูมื้อมื้อใดกับพ่อแต่กับพ่อใหญ่อ้วน ขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนมาโดยตลอด บ่เคยลืมกันฮอดเวลาทุ่มหนึ่งกับเป๊ะมาโหลดพ่อใหญ่อ้วนก็ดีขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อขอขอบคุณพี่น้องชาวต่างประเทศขอขอบคุณพี่น้องภาคอีสาน ภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางทั้งหมดเลยครับที่ติดตามพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ สิกดติดตามให้ก็สร้างกดบ่กดให้ก็ตามบ่เป็นหยังครับขอให้เบิ่งครับเพราะว่าบางครั้งนี่เราคิดบ่ออกเด้ครับการที่เฮ็ดกับข้าวเฮาคิดบ่ออก เฮ็ดไปเฮ็ดมาก็คิดบ่ออกจักสิเฮ็ดหยังกินแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็ให้เปิดเบิ่งพ่อใหญ่อ้วนนะครับเด้อพ่อใหญ่อ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่นี่ล่ะ มีรายการอาหารเยอะแยะ อยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดเบิ่งตามพ่อใหญ่อ้วนมื้อนี้มาอีกแปลกอีกแล้วครับก็บ่แปลกดอกเป็นอาหารพื้นบ้านเฮาแต่ว่าก็สิเป็นอาหารที่ ใส่ ของดีจักหน่อย <laughs> เนี่ยครับมื้อนี้สิมาตำส้มตำ ตำส้มตำกุ้งสดครับนี่เนี่ยครับกุ้งสดกุ้งสดเอากุ้งหยังครับเอากุ้งก้ามกรามเอากุ้งกุลาดำหยังเลยนะครับเอามาผ่าหลังกันด้วยครับแล้วมาผ่าทำความสะอาดเอาขี้เอาหยังออกแล้วล้างให้ดีซะก่อนนะครับ อันนี้คือ สำหรับส่วนผสมมีอย่างแน่กับผงนัวนะครับ ปลาแดก น้ำตาลแล้วก็พริกครับนี่พริก พริกกับกระเทียมเทลงไปเลย นะครับแล้วก็บักขามบัก นี่ครับบักเขือเทศ ปลาแดกชูรสน้ำปลาน้ำตาล อ่ะครบแล้วครับที่นี่สิตำซะก่อน ตำบักพริกซะก่อนพี่น้อง มื้อนี้เป็นอาหารแซ่บเด้ครับ ตำส้มตำตำบักหุ่งบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าสิใส่กุ้งสดครับกุ้งสดครับเป็นกุ้งกุลาดำ โลละสองร้อยแปดสิบบาทเด้ครับ คืออยากก็เลยซื้อมาเฮ็ดกินเบิ่งนี่ครับนี่เห็นบ่กล้วยกุ้งสดสดแล้วก็ เอาเปลือกออกเอาแกะเกล็ดออกเอาเปลือกออกแล้วก็ผ่าหลังล้างทำความสะอาดให้ดีนะครับเด้อ เอามาตำใส่ส้มตำนี่มันสิแซ่บครับแซ่บก็ใส่ปูครับ เบิ่งเด้อครับเด้อพี่น้องสิตำให้เบิ่ง เห็นบ่ครับครับพอเห็นอยู่ดอก นี่ครับใส่บักนาวลงไปใส่บะเขือเทศครับ ใส่บะเขือเทศใส่ ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยครับบะเขือเทศ เนี่ยครับใส่ลงไป แล้วก็ผงนัว นี่ครับผงนัว ใส่น้ำตาลจักน้อยครับมันจะกี่แซ่บ น้ำปลาแดกครับพี่น้อง ขาดบ่ได้คือน้ำปลาแดก ที่ผู้ใดอยู่ไกลแถวนี้ว่านอไปเอาทัพพีมาให้นะครับ เอาช้อนใหญ่ๆมาให้นะครับ นี่ครับ นี่ครับใส่บักฮุงเลยครับใส่บักฮุงเลย กุ้งจะพอใส่นะครับกุ้งจะพอใส่เดี๋ยวใส่ที่หลัง เห็นบ่ไอ้อ้วนเห็ดคือคือนี่ตำบักหุ่งก็ดี แซ่บเป็นแซ่บเลยครับว่าจานไม่นะครับจานงามๆเลยครับเด้อ เนี่ยครับแค่นี้แหละครับตำบักหุ่ง ใส่กุ้งสดสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่เป็นไงครับบ่มีหยังยากจักเม็ดบ่ต้องซีมครับสูตรพ่อใหญ่อ้วนแซ่บแน่นอน แซ่บอีหลี เนี่ยครับ ตำไปเดี๋ยวผมสิใส่กุ้งได้ครับบัดนี้ กุ้งนี่แหละครับกุ้งที่เราเตรียมไว้ เห็นบ่ครับ ใส่กุ้งเข้าไปเลยตามบัดนี้ ละย่างแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ตำกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อตำกินเบิ่งขันอยากคือพ่อใหญ่อ้วนก็ตำกินเบิ่งใส่กุ้งสดนี่แหละครับ เบิ่งพี่น้อง เป็นได้ครับเป็นได้กินบ่บาดนี่เบิ่งเอาเด้อครับเด้อ นี่แหละครับ ตำบักหุ่ง ใส่กุ้งสดครับแซ่บครับสูตรพ่อใหญ่อ้วนคนผู้หายขี่โผใหญ่ กะเฮ็ดกินเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแซ่บแน่นอนครับเฮ็ดกินเบิ่ง แต่ขอขอบคุณหลายๆครับขอขอบคุณ YouTube ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายที่ ติดตามพ่อใหญ่อ้วนมาตั้งแต่แรกยันจบนะครับเนาะตั้งแต่ต้นยันจบแต่ขอขอบคุณหลายๆ บ่กดติดตามก็บ่เป็นหยังถ้าสงสารพ่อใหญ่อ้วนก็กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนได้ครับเด้อ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้พ่อใหญ่อ้วนเนี่ยสำหรับมื้อนี้นะครับ ก็เห็นแล้วว่าตำส้มตำใส่กุ้งสดนี่มันเป็นจังไดเป็นแต่กินซ้ำใดนะครับเบิ่งเอาเด้อครับเด้อ แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องก็สิขอลาพ่อแม่พี่น้องไปซะก่อน เพราะว่ากินมันเตะจมูกเหลือเกินขอขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ ไปกินข้าวซะก่อนครับสวัสดีครับ